สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ วันนี้ซี่จะมาสอนวิธีการใช้ on ในภาษาฝรั่งเศสนะคะอ่ะมาดูกันข้อหนึ่งนะคะ <laughs> ยังไงดีอ่ะปกติแล้ว on ที่เราเห็นนะคะบางคนอาจจะงงว่าเออมันแปลว่าอะไรกันแน่ หรือว่ามันใช้ยังไงใช่ไหมคะ ถ้าเอาแบบง่ายๆเลยนะคะ ข้อหนึ่งก็คือ on อ่ะใช้แทน nous หรือพูดง่ายๆว่า on อ่ะแปลว่า nous ก็คือ on แปลว่าพวกเรา on แปลว่าพวกเรา ทีเนี้ยคำว่าพวกเราอ่ะ อย่างที่รู้ไปว่า nous ที่แปลว่าพวกเรามันเป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ คือสองคนขึ้นไป แต่ตอนนี้ on ก็คือแปลว่าพวกเรา แปลว่า nous แต่เวลากระจาย verbe ตามประธาน on อะค่ะ จะให้กระจายตามประธาน il กับ elle นะคะ แล้วก็ on ในที่นี้เนี่ยถือว่าเป็นภาษาพูด ยกตัวอย่างเช่นดูนะคะ On va au restaurant ce soir. On va au restaurant ce soir. พวกเราไปร้านอาหารเย็นนี้กันไหม เห็นไหมคะว่า on อ่ะมันแปลว่าพวกเราใช่ไหมคะ on แปลว่าพวกเรา แต่ว่าเวลากระจาย เห็นไหมคะ ก็คือกระจายตามประธาน il elle เพราะว่ามันเป็น il va elle va โอเคไหมคะ ก็เป็น on va au restaurant ce soir เราไปร้านอาหารเย็นนี้ไหม หรืออันที่สองนะคะ ยกตัวอย่างที่สอง on est fatigué. On est fatigué. พวกเราเหนื่อย on ใช่ไหมคะ ก็คือแปลว่าพวกเรา แต่ว่าเวลากระจาย verbe กระจาย verbe แบบประธาน il elle กระจาย verbe แบบประธาน il elle ที่เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ แต่ในเมื่อเขาเรียกอะไรอะความหมายมันเป็น nous เนี่ยค่ะ เป็นพวกเรา ดันจะให้เราอะ accord s ไปด้วย คือเติม s ไปด้วย เพราะถือว่า fatigué ในที่นี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นพหูพจน์ Fatigué ทำหน้าที่เป็น adjective ที่อยู่ในรูปของพหูพจน์ ให้เรา accord s ด้วย แต่เวลากระจายให้เรากระจายเป็น il กับ elle ในเอกพจน์ โอเคไหมคะ มันอาจจะแบบดูแบบฮะอะไรเออ แต่ก็คือจำไปละกัน ก็คือถือว่าท่องจำไปละกันบางทีอาจจะดูงงๆนิดนึง ใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะอ่ะ ต่อไป on part en vacances demain. On part en vacances demain นะคะ ก็คือพวกเราไปเที่ยวช่วงวันหยุดยาวพรุ่งนี้นะคะ โอเค ก็เหมือนเดิม part ก็คือมาจาก verbe partir เนาะ ถูกกระจายตามประธาน il elle นะคะ แต่ความหมายยังเป็น nous เป็นพหูพจน์ ต่อไป on a acheté une nouvelle voiture. On a acheté une nouvelle voiture. พวกเราได้ซื้อรถ ใช่ไหมคะเมื่อวานพวกเราได้ซื้อรถไปแล้วก็คือ on a acheté จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยกระจายเป็นอะไรคะ อยู่ในตอง passé composé นะคะ หรืออันสุดท้าย si on allait au cinéma ce soir. Si on allait au cinéma ce soir. ไปเที่ยวเอ้ยไปดูหนังกันไหมนะคะ มันแปลว่าไปดูหนังกันไหม ทุกคนถ้าบางคนที่เรียนมาเนาะอาจจะบอกว่าเอ้า verbe ตรงนี้เนี่ยโอเค รู้ใช่ไหมคะว่ามาจาก verbe aller ใช่ไหมคะ แปลว่าไป แล้วก็อาจจะบอกเอานี่มันกระจายในตอง imparfait ไม่ใช่หรอใช่ไหมคะ กระจายอยู่ในตอง imparfait ทุกคนก็จะบอกว่าตอง imparfait มันเป็นตองในอดีต แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้คือเขาเรียกว่าอยู่ในรูปของ si บวก imparfait นะคะ si บวก imparfait ไม่ได้หมายถึงอดีตแต่อย่างไร แต่ si บวก imparfait จะหมายถึงการเชิญชวน ไม่เกี่ยวอะไรกับอดีตนะคะ Si on allait au cinéma ce soir ก็คือพวกเราไปดูหนังกันไหมอย่างเงี้ยค่ะ จบการใช้แบบข้อที่1นะคะอ่ะ ต่อไปแบบที่2นะคะ on ใช้ในความหมายทั่วไปก็คือเป็นบุคคลที่ไม่ได้ถูกระบุนะคะ on ใช้ในความหมายทั่วไปเป็นบุคคลที่ไม่ได้ถูกระบุใดๆนะคะ เช่น On ne sait jamais ce qui peut arriver นะคะ On ne sait jamais ce qui peut arriver ก็คือ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะคะ ต่อไปอันที่2ตัวอย่างที่2นะคะ En France on mange beaucoup de fromage. En France on mange beaucoup de fromage ก็คือในประเทศฝรั่งเศสเรากิน อะไรคะ fromage เยอะนะคะ เรากินอะไรอะ ชีสเยอะใช่ไหมคะ โอเค ตัวอย่างที่3 On ne peut pas tout savoir. On ne peut pas tout savoir ก็คือเราไม่สามารถรู้ทุกอย่างได้ นะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปก็ On apprend de ses erreurs นะคะ On apprend de ses erreurs นะคะ ก็คือพวกเราเรียนรู้ความผิดพลาดนะคะ เรียนรู้จากความผิดพลาดอะไรประมาณนี้ แล้วก็อันสุดท้าย En hiver on porte des vêtements chauds นะคะ En hiver on porte des vêtements chauds ในหน้าร้อนพวกเราก็จะสวมใส่เสื้อผ้า ไม่ใช่ในหน้าหนาว ขอโทษค่ะ ในหน้าหนาวพวกเราจะสวมใส่เสื้อผ้าที่มันทำให้อุ่นนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูวิธีการใช้แบบที่3นะคะ on ใช้แทน les gens ปกติ les gens จะแปลว่าผู้คนใช่ไหมคะที่เป็นพหูพจน์ les gens คือผู้คน นะคะ เราก็ใช้แทนเป็นบุคคลทั่วไปก็ได้ เช่น On dit que ce film est excellent. On dit que ce film est excellent นะคะ ก็คือเขาบอกกันว่า หนังเรื่องเนี้ยมันดี อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า on doit respecter les règles. On doit respecter les règles ก็คือพวกเราต้องเคารพกฎนะคะ ประมาณนี้ หรืออันที่ 3 En France on aime bien le vin. En France on aime bien le vin ในประเทศฝรั่งเศสนะคะ พวกเราชอบ ดื่มไวน์กันนะคะ ต่อไป On dit que ce restaurant est très bon. On dit que ce restaurant est très bon เขาว่ากันว่าร้านอาหารเนี่ยมันดีนะ มันดีมากๆเลยนะ อย่างเงี้ยค่ะ แปลแบบนี้ก็ได้ แล้วก็สุดท้าย On n'a pas le droit de fumer ici นะคะ On n'a pas le droit de fumer ici ก็คือ ห้ามสูบบุหรี่ที่นี่ ก็คือเป็นการห้าม ก็คือแก่บุคคลทั่วไปไม่ได้ on ในที่นี้ไม่ได้แบบต้องเป็นใคร แต่คือเราสื่อถึง ทุกคนเป็นบุคคลทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะ เวลาเราไปเห็นในตามที่สาธารณะหรือเราเห็นในบริบทไหนเราก็พยายามแปลไปตามนี้ 1 2 3 ที่ว่ามาแต่ยังไม่จบนะคะ แล้วก็อ่ะแบบที่ 4 on ที่ ในประโยคที่ไม่ต้องระบุ ผู้กระทำ on ที่จะเห็นดังต่อไปนี้คืออยู่ในประโยคที่ไม่ต้องการระบุผู้กระทำ ถ้าแปลผ่านๆนะเอางี้แล้วกันถ้าแปลผ่านๆนะมันจะถูกแปลเหมือนกับว่ามันอยู่ในตองไม่ใช่ขอโทษค่ะ เวลาแปลมันจะเหมือนกับว่าถูกแปลแบบ la voix passive la voix passive ก็คือประโยคถูกกระทำใช่ไหมคะ เข้าใจแบบนี้ก่อนนะคะ เวลาเราแปลเราจะแปลแบบ la voix passive คือถูกกระทำแต่ในขณะที่กระจาย verbe เนี่ยค่ะ ในขณะที่แต่งประโยคอะเราไม่ได้กระจายแบบ La voix passive โอเคไหมคะ จบ งั้นเอาเป็นว่าใครยังไม่ได้เรียน la voix passive ก็คือไม่ต้องซีเรียสเลยจะได้ไม่งง ใครที่ยังไม่ได้เรียน la voix passive ก็บอกว่าเออมันก็ดูเป็นประโยค passé composé ธรรมดาเนี่ยนะเห็นใช่ไหมคะก็ดูเป็นประโยค passé composé นะอ่ะก็คือเข้าใจตามนี้แหละว่ามันดูเป็นประโยค passé composé แต่เวลาเราแปล เราจะแปลแบบไม่มีผู้กระทำนะคะ ไม่มีผู้กระทำตรงนี้เนาะไม่ต้องการระบุผู้กระทำยกตัวอย่างเช่นเอามาดูกัน On m'a volé mon téléphone. On m'a volé mon téléphone. ถ้าเราดูผิวเผินนะ เราจะบอกว่าไม่ได้ดูผิวเผินนะดูตรงๆนี่แหละ มันเป็น passé composé ใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ประธาน verbe กรรมหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ให้แปลแบบไม่ระบุผู้กระทำก็โทรศัพท์ของฉันถูกขโมย โทรศัพท์ของฉันถูกขโมย ย้ำอีกรอบว่าในขณะที่ซี่แปลซี่แปลเหมือนเป็น la voix passive แต่ตอนนี้ซี่ไม่ได้กระจายในรูปของฟอร์ม la voix passive คนที่เรียนหรือไม่ได้เรียนตอนนี้ไม่มีผลใดๆนะคะ คนที่ได้เรียน la voix passive หรือไม่ได้เรียน la voix passive ตอนนี้ไม่ได้มีผลใดๆ จบเนาะโอเค ต่อไปอันที่สองแต่ถ้าใครรู้สึกอ่ะแล้ว la voix passive มันคืออะไรคะซี่สอนไปแล้วนะคะ อยู่ตรงไหนสักที่แหละหมายถึงว่าอยู่ในนั้นแหละรู้สึกว่าจะสอนละ la voix passive สอนไปละนะคะ ลองหาดูก็ได้ รู้สึกว่าจะสอนแล้วนะคะ ลอง search ดูแล้วกันยังไงก็ขึ้นอ่ะต่อไป On a construit cette cathédrale au 18e siècle. On a construit cette cathédrale au 18e siècle ก็คืออะไรนะวิหารแห่งนี้ใช่ไหมวิหารในศตวรรษที่ 18อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ วิหารได้ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 18 วิหารใช่ไหมคะมหาวิหารได้ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 18 เราแปลแบบถูกกระทำแต่เราไม่ได้กระจายเป็นแบบ la voix passive จบ โอเค ต่อไป On m'a dit que tu partais en vacances. On m'a dit que tu pars ขอโทษค่ะ tu partais en vacances ถูกละ ไม่ใช่ en voyage <laughs> เบลอค่ะแป๊บหนึ่ง On m'a dit que tu partais en voyage. On m'a dit que tu partais en voyage. เขาบอกไว้ว่าเธอจะออกไปท่องเที่ยว อย่างเงี้ยค่ะ จบ ต่อไปสุดท้าย On a construit ce pont en 1900 <laughs> ลืมเลข On a construit ce pont en 1900 ก็คือสะพานนี้ถูกสร้างในปี 1900 อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปสุดท้าย on นะคะ ในสำนวนทั่ว ๆ ไปนั่นแหละ ในสำนวนทั่ว ๆ ไปเลยที่เราเห็น on verra bien เดี๋ยวจะได้เห็นกัน เดี๋ยวจะได้รู้กันประมาณนี้นะคะ หรือว่า on ne sait jamais ไม่เราไม่รู้เลยนะคะ เราไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ เราไม่มีทางรู้ได้เลยอะไรเงี้ย หรือว่า on y va ปะไปกัน on y va ปะไปกันเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นเหมือนอยู่ในสำนวนทั่วๆไปที่เราเห็นนั่นแหละ จบประมาณนี้นี่เรื่องของการใช้ on นะคะ แบบง่ายๆเนาะคือหมายถึงว่าเรื่องเรียนภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยก็คือบางทีเห็น on นะคะ ก็แปลไปตามนี้นะคะ ดูจาก4อันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีกรณีการใช้ on ในแบบ ไม่ได้ในเชิงความหมายแต่ในเชิงไวยากรณ์ที่จะกระจาย verbe แล้วกันยังไม่ต้องไปแตะเรื่องพวกนั้นก็ได้ตอนนี้เน้นว่าเวลาเราเห็นแล้วเราแปลให้ได้ก่อนนะคะแต่ถ้ามันไปมีอะไรที่มันพิเศษล้ำลึกในเรื่องของการกระจาย แบบพูดไปก่อนก็ได้เช่นใน temps passé composé อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงนะคะแต่ยังไม่มีผลอะไรนะตอนนี้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนคือแปลตามนี้ไปก่อน นะคะก็คือถือว่าเข้าใจได้แล้ว เอาให้เข้าใจตรงนี้ก่อนเนาะแค่นั้นเองเดี๋ยวเวลาไปเจออะไรที่มันแบบดูเยอะกว่านี้มันก็จะไม่ได้ยากแล้วมันก็จะง่ายๆนั่นแหละนะคะ โอเคไม่พูดให้รู้สึกว่ามันงงแล้วกัน <laughs> ก็ตามนี้นะคะโอเคก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจซี่ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเรียนนะคะก็ ซี่มีคอร์สออนไลน์นะคะเป็นคอร์สสำหรับคนที่ไม่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสเลยนะคะแล้วอยากจะเรียนด้วยตัวเองก็เป็นคอร์สพื้นฐานนะคะแบบเริ่มต้น ประมาณหนึ่งแล้วก็ราคาเต็ม 5,900 บาทเหลือ 4,900 บาทแล้วก็แถมฟรี อะไรนะคอร์สแต่งประโยคนะคะ 1.0 แบบแต่งประโยคจากโครงสร้างแบบง่ายๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียน นะคะประมาณนี้โอเคแล้วก็ มีคอร์สส่วนตัวยังไงลอง ทักเข้ามาก็ได้ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะคะเพราะว่าต้องเช็คตารางโอเค โฆษณาไว้ก่อนโอเคค่ะยังไงก็ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ